สวัสดีครับครอบครัวของผม วันนี้เป็นวันซาบะและเราในโบสถ์และสมาชิกทุกคน และ ผมรักครอบครัวเป็นสำคัญมากๆพี่ชายออนเดรและพี่สาวนาตาลีและน้องสาวคอนนี่และพ่อและแม่ด้วย และผมรู้สึกดีและความสุขและผมชอบเป็นผู้สาศาสนาในประเทศไทย และในหนึ่งเดือนผมจะพูดในโทรศัพท์เพราะว่าเป็นคริสต์มาส และผมจะให้ gifts สำหรับทุกคน เมื่อ
อุ้ยไม่สวย
Sister Rita จะไปประเทศไทยและผมพูดภาษาไทยนิดหน่อยและผมพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่ผมฝึกมากๆและผมกตัญญูสำหรับประจำราชมีวิดีโอแคมราและจะให้สำหรับครอบครัวของผม และ ผมชอบพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์และพระคัมภีร์มอร์มันและผมรู้ว่าพระคัมภีร์มอร์มันเป็นความจริงและผมชอบพระวิหารในโอ๊คแลนด์และเพราะว่าสวยมากแต่ประเทศไทยไม่มีพระวิหารแล้วแต่ผมรู้ว่า ในสิบปีประเทศไทยจะมีพระวิหารมากๆเพราะว่าสมาชิกเป็นสำคัญและรักพระองค์และพระเยซูคริสต์ และสวัสดีครับโชคดีนะครับ